ในชีวิตของคนเราไม่มีใครอยากมีเรื่องขัดแย้ง ไม่มีใครอยากเจ็บปวด และไม่มีใครอยากต้องจากลาเพราะความรุนแรง แต่รู้ไหม เพียงเพราะใจดวงเดียวทำให้โลกนี้วุ่นวายมาได้นับพันพันปี ถ้าเรามองไปรอบตัว ความรุนแรงไม่ได้มีแค่ในสงคราม แต่มันซ่อนอยู่ในคำพูด ในแววตา ในความคิด และในการกระทำของเรา ในทุกๆวันโลกใบนี้อาจไม่ต้องมีสงครามใหญ่ ถ้าใจคนหยุดคิดเบียดเบียนกัน ในทางพระพุทธศาสนามีคำคำหนึ่งที่เรียกว่า ปาณาติปาตาเวรมณี แปลเป็นไทยว่า การงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ ฟังดูเหมือนง่ายใช่ไหม แต่ความจริงแล้วมันหมายถึงการเว้นจากการเบียดเบียนชีวิตทุกชนิด โดยเฉพาะคนและสัตว์ ทั้งตัวเล็กหรือตัวใหญ่ อยู่บนบกหรืออยู่ในน้ำ ทุกชีวิตล้วนรักตัวกลัวตายไม่ต่างกัน เวลาที่เราทำอะไรลงไป พระพุทธเจ้าตรัสว่า เจตนาเป็นใหญ่ หากใจเราคิดร้าย ต่อให้ไม่พูด ไม่ทำ ใจก็เป็นเหตุให้เกิดบาปแล้ว และเพียงถ้าใจคิดดี แม้โลกจะวุ่นวายอย่างในปัจจุบัน แต่ใจเราก็จะสงบได้เช่นกัน มีเรื่องเล่าในสมัยพุทธกาลว่า มีนายพรานคนหนึ่ง อาชีพของเขาคือฆ่าสัตว์ทุกวัน มีอยู่วันหนึ่ง เขาเห็นแม่กวางกำลังร้องไห้ข้างศพลูกน้อย น้ำตาของกวางทำให้ใจของนายพรานสั่นสะเทือน และตั้งแต่วันนั้นเขาเลิกฆ่าสัตว์ตลอดชีวิต นี่คือพลังของใจที่มีเมตตา แค่เห็นใจผู้อื่น ชีวิตก็เปลี่ยน การเว้นจากการฆ่าสัตว์จึงไม่ใช่แค่ไม่ฆ่า แต่หมายถึงการละเว้นจากการเบียดเบียนกัน ไม่ทำร้ายจิตใจ ไม่พูดจาให้เจ็บปวด ไม่เหยียบหยาม ทุกคำพูด ทุกการกระทำ ล้วนมีพลังทั้งนั้น ถามตัวเองดูสิ เราเคยทำร้ายใจใคร โดยไม่รู้ตัวบ้างไหม เคยพูดอะไรทำให้ใครต้องเสียน้ำตา บางทีการฆ่าที่ร้ายแรงที่สุดอาจไม่ใช่การปลิดชีวิต แต่อาจเป็นการฆ่าความหวัง ฆ่ารอยยิ้ม หรือฆ่าความสุขของใครบางคน โดยที่เราไม่รู้ตัว หากทุกคนหยุดเจตนาร้าย หยุดคิดทำร้ายกันไม่ว่าในใจหรือด้วยการกระทำ โลกจะสงบลงทันที ไม่มีสนามรบ ไม่มีการล้างแค้น ไม่มีเสียงร่ำไห้ เพราะใจที่เมตตาคือหัวใจของสันติ ลองตั้งใจดูตั้งแต่วันนี้ว่าจะไม่เบียดเบียนใคร ไม่พูดทำร้ายจิตใจ ไม่คิดร้ายใคร แล้วเราจะพบว่าใจมันเบาขึ้นอย่างบอกไม่ถูก และถ้าทุกคนทำแบบนี้ โลกจะดีขึ้นจริงๆ ใครจะคิดว่าเพียงแค่ศีลข้อเดียวที่พระพุทธเจ้าสอนจะมีพลังขนาดหยุดสงครามได้ ปาณาติปาตาเวรมณี ไม่ได้มีไว้สำหรับนักบวช แต่มันคือกฎง่ายๆสำหรับคนทุกคน ถ้าใจเราไม่คิดเบียดเบียน เราจะไม่เป็นเหตุให้ใครต้องเสียใจ และโลกนี้จะสงบขึ้นได้จริง หยุดสงครามด้วยใจที่ไม่คิดเบียดเบียน ศีลข้อหนึ่งง่ายๆที่เริ่มจากใจเรา อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้รับฟังคลิปธรรมะจนถึงนาทีนี้ ใครคิดว่าศีลข้อหนึ่งหยุดสงครามได้จริง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า เจริญพร